สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการประวัติศาสตร์ History แบบ Friend to Friend EP 4 กันอีกแล้ว และในเมื่อ EP 1 เราทำรอมเมลไปแล้ว EP 2 เราทำเมนสไตน์ไปแล้ว EP 3 เราทำ High School เรียนไปแล้ว เราจะขาดนายใหญ่เยอรมันได้อย่างไร ใช่ครับ อย่างที่ท่านน่าจะเห็นไปในปกคลิป เราจะทำเรื่อง Adolf hitler เด็กชายอดอล์ฟเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน 1889 ที่กัสฮอฟซุมพอมเมอร์ โรงแรมแห่งหนึ่งในรันโฮเฟน หมู่บ้านซึ่งถูกรวมกับเทศบาลบราวเนาอัมอิน จังหวัดออสเตรียฮังการีใน 1938 เขาเป็นบุตรคนที่ 4 จากทั้งหมด 6 คนของอาลอยส์ ฮิตเลอร์ และคาร่า เพอร์เซล พี่น้องทั้ง 3 คนของฮิตเลอร์เสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารก เมื่อฮิตเลอร์อายุได้ 3 ขวบ ครอบครัวของเขาย้ายไปยังพัสเซาเยอรมัน ที่ซึ่งทำให้ฮิตเลอร์มีสำเนียงท้องถิ่นแบบบาวาเรียล่าง 1894 ครอบครัวของเขาย้ายไปยังเลออนดิงใกล้กับลินซ์ และต่อมาเมื่อเดือนมิถุนายน 1895 อาลอยได้เกษียณไปยังที่ดินเล็กที่ฮาเฟลใกล้ลัมบาก ที่ซึ่งเขาพยายามประกอบอาชีพกสิกรรมและเลี้ยงผึ้งด้วยตนเอง ฮิตเลอร์เข้าศึกษาในโรงเรียนฟิชเชนไฮม์ในละแวกใกล้เคียงขณะที่ยังเป็นเด็ก ฮิตเลอร์ได้เริ่มติดสงครามหลังพบหนังสือภาพเกี่ยวกับสงครามฝรั่งเศสปรัสเซียท่ามกลางบรรดาสมบัติส่วนตัวของบิดา การย้ายไปยังฮาเฟลเกิดขึ้นไล่เลี่ยกับการเริ่มความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างพ่อลูก ซึ่งเกิดขึ้นจากฮิตเลอร์ไม่เชื่อฟังกฎระเบียบอันเข้มงวดของโรงเรียนของเขา ความพยายามทำกสิกรรมของ อาลอยที่ฮาเฟลสิ้นสุดลงด้วยความล้มเหลว ในปีค.ศ. 1897 ครอบครัวของฮิตเลอร์ย้ายไปยังลัมบาก ฮิตเลอร์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนคาทอลิกแห่งหนึ่งในเบเนดิกติน ฮิตเลอร์วัย 8 ขวบเข้าเรียนร้องเพลงร่วมอยู่ในวงประสานเสียงของโบสถ์และกระทั่งวาดฝันว่าตนจะเป็นนักบวช ในค.ศ. 1898 ครอบครัวฮิตเลอร์กลับไปอาศัยณเลออนดิงอย่างถาวร การเสียชีวิตของน้องชายจากโรคหัดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1900 กระทบต่อจิตใจของเขาอย่างลึกซึ้ง จากที่เคยเป็นเด็กมั่นใจเข้าสังคมเป็นเด็กเรียนดี กลายเป็นเด็กอารมณ์ขุ่นมัวเฉยชาบึ้งตึง มีปัญหากับพ่อและครู พ่อเขาประสบความสำเร็จในอาชีพสำนักงานศุลกากร และต้องการให้ลูกชายเจริญรอยตาม ภายหลังฮิตเลอร์กล่าวถึงช่วงนี้เกินความเป็นจริงเมื่อบิดาพาเขาชมที่ทำการศุลกากรโดยบรรยายว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างพ่อลูก โดยพ่อเขาไม่สนใจความต้องการที่เขาจะเรียนศิลปะ ในเดือนกันยาค.ศ. 1900 พ่อส่งเขาไปยังเรอัลชูเลอร์ในลินซ์ ฮิตเลอร์ขัดขืนต่อการตัดสินใจนี้ และในไมนซ์คัมป์ได้เปิดเผยว่า เขาตั้งใจเรียนไม่ดีในโรงเรียนด้วยความหวังว่าเมื่อบิดาเห็นว่า ข้าพเจ้ามีความคืบหน้าน้อยเพียงใดที่โรงเรียนอาชีวะ เขาจะได้ปล่อยข้าพเจ้าอุทิศตนแก่ความใฝ่ฝันของข้าพเจ้าเอง ฮิตเลอร์เริ่มหลงใหลลัทธิชาตินิยมเยอรมันตั้งแต่เด็ก ฮิตเลอร์แสดงความภักดีต่อเยอรมนีเท่านั้น โดยหยามเหยียดราชวงศ์ฮับส์บวร์ก ฮิตเลอร์และเพื่อนของเขาใช้คำทักทายภาษาเยอรมันไฮส์ และร้องเพลงเยอรมันแทนที่เพลงชาติจักรวรรดิออสเตรียฮังการี หลังการเสียชีวิตกระทันหันของอาลอยส์เมื่อวันที่ 3 มกราคม 1903 พฤติกรรมของฮิตเลอร์ที่โรงเรียนอาชีวะยิ่งเลวร้ายหนักขึ้นมาอีก มารดาของเขาจึงอนุญาตให้เขาลาออกในฤดูใบไม้ผลิ ค.ศ. 1905 เขาลงเรียนที่เรอัลชูเลอร์ในชไตเออร์ในเดือนกันยา 1904 พฤติกรรมและผลการเรียนของเขาแสดงถึงพัฒนาการเล็กน้อยและต่อเนื่องอยู่บ้าง ในฤดูใบไม้ร่วง 1905 หลังผ่านข้อสอบปลายภาค ฮิตเลอร์ได้ออกจากโรงเรียนโดยไม่แสดงความต้องการใดๆในการศึกษาต่อหรือแผนที่ชัดเจนสำหรับอาชีพในอนาคต นับจากค.ศ. 1904 1907 ขออภัยครับ ฮิตเลอร์ออกจากลินซ์เพื่อจะไปอาศัยและศึกษาในเวียนนา ด้วยเงินสงเคราะห์เด็กกำพร้าและการสนับสนุนจากมารดา เขาทำงานเป็นกรรมกรชั่วคราวและท้ายสุดเป็นจิตรกรขายภาพวาดสีน้ำ สถาบันวิจิตรศิลป์เวียนนาปฏิเสธเขาสองครั้งใน 1907 และ 1908 เพราะความไม่เหมาะสมที่จะวาดภาพ ผอ.แนะนำให้ฮิตเลอร์เรียนสถาปัตยกรรม แต่เขาขาดเอกสารแสดงวิทยาฐานะ เพราะยังไม่เคยจบชั้นมัธยมศึกษา วันที่ 21 ธันวาคม 1907 มารดาของเขาเสียชีวิตในวัย 47 ปี หลังสถาบันของเขาปฏิเสธเป็นครั้งที่สองใน 1909 ฮิตเลอร์ก็หมดเงินและจำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบโบฮีเมียโดยอาศัยอยู่ใน ที่พักคนไร้บ้าน ปี 1910 เขาย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านพักบนถนนเมลเดอร์มัน ขณะที่ฮิตเลอร์อยู่ที่นั่น เวียนนาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์อคติทางศาสนาและ คตินิยมเชื้อชาติแบบคริสตศตวรรษที่ 19 คติเกลียดชังยิวรวมเยอรมันของเกเออร์ เชอเนเรอร์ มีผู้สนับสนุนอย่างแข็งแกร่งและฐานเสียงในย่านมาเรียฮิฟที่ฮิตเลอร์อาศัยอยู่ ฮิตเลอร์อ่านหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่าง Deutsches Volksblatt ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่กระพืออคติและเล่นกับความกลัวของคริสเตียนว่า จะต้องแบกภาระ จากยิวตะวันออกที่ไหลบ่าเข้ามา ความเป็นปรปักษ์ต่อสิ่งที่ฮิตเลอร์เห็นว่าเป็นโรคกลัวเยอรมันของคาทอลิกทำให้เขาเริ่มยกย่องมาร์ตินลูเทอร์ จุดกำเนิดและการพัฒนาคติการเกลียดชังของฮิตเลอร์นั้นยังคงเป็นประเด็นถกเถียง ฮิตเลอร์เขียนในไมน์คัมฟ์ว่าเขาเกลียดชังยิวครั้งแรกในเวียนนา แต่ ไรท์โฮลฮานิช หุ้นส่วนที่มีส่วนช่วยเหลือในการขายภาพวาดของฮิตเลอร์ได้โต้แย้งว่า ฮิตเลอร์ยังคงติดต่อกับชาวยิวในขณะที่อยู่ในกรุงเวียนนา เพื่อนสนิทของฮิตเลอร์ อัลกุสต์ คูเบเซก อ้างว่าฮิตเลอร์เป็นผู้เกลียดชังยิวที่ยืนยันแล้วตั้งแต่ก่อนเขาออกจากลินซ์ บันทึกของคูบิเซกถูกนักประวัติศาสตร์บรีกิตเทอร์ ฮาร์มัน เขียนโต้แย้ง เขาเขียนว่าในบรรดาพยานคนแรกๆทั้งหมดที่สามารถเชื่อถือได้อย่างจริงจังมีคูเบเซกคนเดียว ที่บรรยายฮิตเลอร์วัยหนุ่มว่าเกลียดชังยิว และชัดเจนในประเด็นนี้ว่าเขาเชื่อถือไม่ค่อยได้ แหล่งข้อมูลหลายแหล่ง ให้หลักฐานหนักแน่นว่าฮิตเลอร์มีเพื่อนชาวยิวอยู่ในหอพักของเขา ในขณะที่เขาอยู่ที่กรุงเวียนนา ฮาร์มันยังสังเกตว่าฮิตเลอร์ไม่มีบันทึกความเกลียดชังชาวยิวระหว่างช่วงนี้ นักประวัติศาสตร์เอียนเคอร์ชอว์เสนอว่า หากฮิตเลอร์ได้ออกความเห็นเช่นนั้นจริง ความเห็นเหล่านั้นก็อาจไม่เป็นที่สังเกตเพราะคติเกลียดชังยิวที่มีอยู่ทั่วไปในกรุงเวียนนานั้น นักประวัติศาสตร์ริชาร์ด เจ อีแวนว่า ปัจจุบันนักประวัติศาสตร์ส่วนมากเห็นว่าคติเกลียดชังยิวอย่างแรงกล้าและฉาวโฉ่ของเขาเกิดขึ้นหลังจากความพ่ายแพ้ของจักรวรรดิเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฮิตเลอร์ได้รับมรดกส่วนสุดท้ายจากทรัพย์สินของบิดาในเดือนพฤษภาคม 1913 และย้ายไปยังมิวนิก นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าฮิตเลอร์ย้ายออกจากเวียนนาเพื่อหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารเข้าสู่กองทัพออสเตรียฮังการีภายหลังฮิตเลอร์บอกว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะรับใช้ราชวงศ์ฮับสบวร์ก และเพราะการผสมผสานเชื้อชาติในกองทัพ หลังเขาถูกเห็นว่าไม่เหมาะสมกับการรับราชการทหารเพราะไม่ผ่านการตรวจร่างกายในซันบวก วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 1914 เขาย้ายกลับไปยังมิวนิกซึ่งก็คือในภาพนี้ แล้วก็ผมจะขอตัด EP 4 ไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าประวัติฮิตเลอร์เขายาวมากเดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะครับแล้วก็ขอจบ EP 4 ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ